ก็จะมาทำมันเทศญี่ปุ่นนะคะ แกงบวดนะคะ แล้วก็ทำผัดผักกาดดองใส่ไข่นะคะค่ะ แล้วก็มีมันเทศญี่ปุ่นนะคะ บ้านอุ้มมีกล้วยนะคะ ก็ใส่กล้วยน้ำว้าลงไปด้วย มันก็จะเป็นแบบเหมือนเราทำกล้วยบวชชีนะคะ แล้วก็มีมันเทศอะไรอย่างเงี้ยไปด้วย คือของมันใส่ด้วยกันได้นะคะ ก็ใส่ผักกาดดองใส่ไข่นะคะ อุ้มเลือกที่จะใส่ไข่เป็ดนะคะ เพราะว่าไข่เป็ดนะคะ มันจะมีไข่แดงที่มันแล้วก็อร่อย แล้วก็อันนี้เป็นผักกาดดองนะคะ ในห้างนะคะที่ดูแล้วน่าจะสะอาดหน่อย ถ้าอยากมั่นใจว่าให้มันสะอาดมากขึ้นนะคะ เราก็เอาไปต้มน้ำให้เดือดนะคะ ก่อนผัดนะคะ เพื่อไม่ให้งงนะคะ เดี๋ยวอุ้มก็จะมาทำทีละอย่างนะคะ เราเริ่มจากมันเทศญี่ปุ่นแกงบวดก่อนแล้วกันนะคะ อย่างแรกค่ะ เราก็ใส่กะทิลงไปนะคะ ระหว่างเรารอกะทิเดือดนะคะ เราก็เอาผักกาดดองนะคะ ที่เราจะเอามาผัดนะคะ เอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เอามาต้มให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็กะทิเดือดแล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดเดียวพอนะคะ มันกับกล้วยลงไปนะคะ ระหว่างรอเดือดนะคะ เราก็มาตำกระเทียมก่อน ตำให้ละเอียดนะคะ ใครมีครกนะคะขอเป็นครกหินนะคะ แล้วก็เป็นสากหินนะคะ เอาแบบให้มันขนาดใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ ส่งมาให้อุ้มรีวิวให้ก็ได้นะคะ รีวิวครกให้เลยนะคะ ปกติก็มีครกไม้นะคะ แต่ว่ามันตำแบบไม่ค่อยได้ใจเท่าไหร่นะคะ ว่าจะไปซื้อแต่ว่ายังหาซื้อไม่ได้ แล้วก็ยังไม่ได้มีเวลาไปซื้อนะคะ อยากได้เป็นครกหิน เพราะว่ามันถนัดกว่านะคะ ส่งมาให้รีวิวได้นะคะ รีวิวให้ฟรีเลยค่ะ รีวิวครกแล้วนะคะ ก็ยกขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็เอามาแช่น้ำแล้วก็มาหั่นเป็นฝอยๆนะคะ สุกแล้ว เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ หั่นเป็นฝอยๆนะคะก็เตรียมตัวผัดนะคะ พอกระทะร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ตั้งให้น้ำมันเดือดนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ไข่นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลานะคะซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ตามที่เราชอบเลยนะคะ ชอบหวานชอบเค็มก็ใส่ตามใจเลยค่ะ อันนี้จะเป็นผัดผักกาดดองใส่ไข่นะคะ จะทานกับข้าวต้มก็ได้หรือว่าเป็นข้าวสวยก็ได้นะคะ หรือว่าจะทานกับอุ้มก็ได้ค่ะล้อเล่นนะคะ <laughs> ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นมันเทศญี่ปุ่นนะคะ กับกล้วยบวชชีนะคะ